Burning in your eyes Lady Gaga.
นี่ครอบครัวคนไทยของเรา ถามคำหนึ่งอายฝรั่งบ่
บอ
บ่
สวัสดีฝรั่งเขาสิตีมั้ยเขาสิตีมั้ย
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นี่จะพาทุกคนขึ้นเขาค่ะ เป็นการขึ้นเขาไปเล่นหิมะกิจกรรมในหิมะกับพี่ดอกไม้แล้วก็พี่จูลี่นะคะ เรานัดกันที่จะไปเจอกันที่โรงแรมค่ะ ตอนนี้นี่กำลังเตรียมตัวเตรียมใส่เสื้อผ้าที่จะไปกันนะคะ อุปกรณ์นี่ก็เตรียมเรียบร้อยแล้วค่ะ เอากระเป๋าใบใหญ่มากเลย ก็จะมีพวกหมวกนะคะ หมวกที่เป็นอุปกรณ์ที่เราจะไปเล่นม้าลากเลื่อนนะคะ ก็มีของขวัญไปให้พี่ดอกไม้แล้วก็เอาโดรนไปด้วยค่ะ แล้วก็มีเครื่องดื่มนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปด้วยกันค่ะว่าบรรยากาศข้างบนจะเป็นยังไงนะคะ นี่จะไป3วัน 27 28 แล้วก็ 29 ค่ะ ไปหลายที่ด้วยค่ะ พี่ปันสิกินฮอดมิกตีบ่ไป3มื้อ
ครับ คิดฮอดอยู่
กินฮอดว่าเฮ็ดจังไหนล่ะลูกมัน
ก็เอามันไปนำ
โอ้มิกตี
เอา
Heureusement qu'on part 2 jours, comment on fait avec 2 semaines? Hein?
ป๊าป๊าบอกว่าเราไปแค่2วันเองนะทำไมเธอเอาไปเยอะจังถ้าสมมุติว่าเราไป2อาทิตย์จะเยอะขนาดไหน ค่ะเก็บของอังปันเสร็จยังลูก
ขอใส่รองเท้าแค่อันเดียวอะ มันเงียบดี
ลืมสายชาร์จนะลูกไปเตรียมตัว โอ้มิกตี้อยากไปนะ อังปันถือหยังนะลูก
ของขวัญลุงโปรด
โอ้ซื้อของขวัญให้ลูกโคลดได้มามองเมืองไกลๆนะ อ๋อที่เขาไปซื้อมามือนั่นเนาะเตรียมของไปน้องปัน
ครับ
happy บ่สิไปเที่ยว
ครับแต่ว่าเสียใจมิกกี้บ่ได้ไป้นำ
โอ โอ้น่ะสงสารเสียใจมิกตีบ่ได้ไปนำ ไปค่ะเก็บของเรียบร้อยแล้วก็จะออกไปแล้วนะคะ
เพราะมัน โทษอะไร
ไห โอ้ ตัวหน่อยๆซองอยู่ มาถึงโรงแรมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไป ทักทายพี่ดอกไม้แล้วก็พี่จูลี่ก่อน แต่ว่าห้องของนิดเองยัง เข้าไม่ได้นะคะ สวยดีค่ะ อันนี้น่าจะเป็น ห้องอาหารที่เรามา ทานอาหารเช้าเนาะ เป็นต่อร่มเหมือนข่อยจ้องอิหยังโดนๆมันสีแดง ถือร่มบ่ได้ข่อยต้องใส่แว่นตลอดเห็นบ่ข่อยแกะสลักบ่ได้ยัง
โอ้เป็นต้อลม
แม่น
เอากินดี
แม่น
เดี๋ยวฉันเปลี่ยนชุด แต่เดี๋ยวหัว
ไปค่ะครอบครัวเราทั้งหมด3ครอบครัวนะคะก็รักษาระยะห่างแล้วก็ ระวังตัวให้ดีที่สุดนะคะช่วงนี้มีโรคระบาดเนาะเราจะเดินไปขึ้นกระเช้ากันค่ะ แองเจิล ดีไหม สวัสดีค่ะดีไหมคะมาเล่นหิมะวันนี้ น้องป้าน happy ปะ
ครับผม
ไปค่ะวันนี้เราจะพาเด็กๆไปเล่นหิมะแล้วก็ไปดูธารน้ำแข็งกันนะคะพรุ่งนี้เราจะไปเล่นม้าลากเลื่อนค่ะเป็นกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งที่ สนุกมากๆค่ะเดี๋ยวเราติดตามกันนะคะ ทุกคนกำลังตื่นเต้นมองบ้านชาเล่หลังเก่านะคะ ก็เสียดายไม่ค่อยมีแดดนะคะ เดี๋ยวทักทายกันก่อนค่ะน้องปั้นเนาะ
ครับผม
ป้าป้า แพทริกพี่จูลี่แล้วก็ป้าดอกไม้นะคะมาด้วยกันวันนี้ ป้า
ดูบ้านเก่า
เนี่ยค่ะเป็นชาเล่เก่าแก่นะคะก็ยังเก็บรักษาไว้อย่างดีเลย เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะคะใกล้จะถึงแล้วค่ะไป นั่นไงกระเช้าอยู่ข้างหน้าเราถึงแล้วค่ะ แองเจิลเรามาถึงแล้ว
เย้
เดินมาจากโรงแรมแค่ไม่ไกลเนาะพี่จูลี่เนาะประมาณ
ประมาณ5 นาที
5 นาทีเนาะเดินมาจากโรงแรมนะคะ แล้วเราก็จะขึ้นกระเช้าไปนู่นข้างบนเลยนะคะ ไปด้วยกันค่ะป้าดอกไม้รักษาระยะห่าง <laughs> เดินห่างจากเพื่อน1 กิโลเมตร <laughs> เดี๋ยวเราจะซื้อตั๋วนะคะ ขึ้นไปตรงนี้ เราต้องเดินต่อแถวนะคะเพื่อจะไปซื้อตั๋ว ขึ้นกระเช้ากันค่ะเขาทำเป็นระบบระเบียบดีมากๆเลยค่ะมี ผู้ควบคุมด้วยนะคะว่าทุกคนใส่อุปกรณ์ป้องกันดีหรือเปล่านะคะ ไปเบิงธารน้ำแข็งกันเนาะ
ครับผม
เป็นครั้งแรกนะคะที่เราจะได้ไปดูธารน้ำแข็ง อยู่มาหลายปีแล้วแต่ยังไม่เคยไปดูสักครั้งหนึ่งค่ะเป็นครั้งแรกของป้าป้าด้วยนะคะ แล้วก็ครั้งแรกของลุงโพสของแม่นิดด้วยค่ะ ไปแล้วนะคะ ตอนนี้ซื้อตั๋วแล้วนะคะราคาตั๋วอยู่ที่49ฟรังก์นะคะ49ฟรังก์ก็ประมาณ 1,500 บาท เมืองไทยนะคะทั้งขึ้นแล้วก็ลงนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นกระเช้ากันแล้วค่ะไปด้วยกันค่ะ พี่จูลี่ เราขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะคะ แต่ว่าเราต้องต่อขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ จะเป็นการนั่งกระเช้าครั้งที่2นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ คนก็ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะคะ นะ จ้ะ ไปค่ะ ฮัลโหล อันนี้เป็นกระเช้าตัวที่2ที่เราจะขึ้นไปนะคะ จะเป็นแบบนี้ นะคะ ไป ไปค่ะ ลงจากกระเช้ามาแล้วเราก็จะเดินไปที่ ข้างนอกนะคะ เพื่อจะดูธารน้ำแข็งเนาะ โชคดีมากค่ะ ที่คนไม่เยอะเลยนะคะ มีแค่พวกเราเท่านั้นเอง ตอนนี้ลุงโคลดเดินออกข้างหน้านะคะ ไปเนี่ยค่ะ อู้ สวยมากเลย โอ้ ฮัลโหล เนี่ยค่ะ สวยมาก น้องปันออกข้างหน้าเลยไป เอ็งเจินไปปาจุลีไปค่ะวิดีโอน้องปันอย่าไปมัวหลายลูก
เคยเห็นหมีไหมคะ
ไม่ใช่หมีค่ะ
แพนกวินก็ได้
แพนกวินน่ารักน่ารักไป โอ้ สวยมาก เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ น้องปันระวังนะลูก ต้องระวังนะ ดูค่ะนั่นนะคะนี่คือธารน้ำแข็งที่ไหลลงไปแล้วก็ละลายกลายเป็นแม่น้ำโรนของเรานะคะที่ผ่านเขตวาเล่ไป ลมแรงนะคะนี่น้องปั้นกับป๊าป๊า
T'as vu ça?
นี่
Photo pas un petit peu personne, hein?
นะคะคนไทยของเราอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ อยากให้ทุกคนได้มาเห็นบรรยากาศด้วยกันนะคะ นี่ครอบครัวคนไทยของเรา
อย่าเด้อ
โอ้ยอย่าไปกินนะลูก
เป็นบอลเป็นบาทไว้
ไปค่ะเราเข้าไปข้างในเพื่อจะไปนั่งทานข้าวกันหลบลมกันก่อนนะคะเพราะว่าหนาวมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวสักพักเราค่อยกลับออกมาเก็บบรรยากาศนะคะ ดู เขาเดินเพื่อจะไปชมธารน้ำแข็งใกล้ๆนะคะถ้าเป็นหน้าร้อนจะเห็นธารน้ำแข็งชัดเจนกว่านี้นะคะแต่ถ้าหน้าหนาวเราจะมีหิมะเยอะ นั่นนะคะนิดมาเก็บบรรยากาศถ่ายรูปเล่นกันแล้วก็จะลงไปแล้วค่ะ ไปค่ะลงมาจากกระเช้าชั้นที่1แล้วนะคะเราจะพา กันไปนั่งดื่มสักหน่อยค่ะเพราะว่าอากาศหนาวมากนะคะหาอะไรอุ่นๆดื่มสักนิดนึงค่ะ
อันนี้มันจะช่วยเยียวยานะคะ
ไวน์ร้อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เครื่องดื่มร้อนๆเยียวยาทุกอย่างใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คืออะไรคะป้าดอกไม้ไหนดูไหนดู
ไวน์ขาวร้อนไม่มีไวน์แดงที่เราชอบ
อ๋อไวน์ร้อนนะคะส่วนมากถ้าช่วงนี้เขาจะกินไวน์ร้อนกันเนาะ
มีไวน์ขาว
ให้ร่างกายอบอุ่นสักหน่อยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่า อยู่ที่ไหนนะคะ เนาะเนาะ Santé ค่ะ
Oh!
<laughs>
Santé, toi aussi! Oh! Santé!
เอ๊ะป้าป่ามาแล้ว Merci อันนี้ Merci
Santé!
Santé Santé แพทริก
Santé!
Santé Santé
Santé!
น้องป้าอย่างดิ Chocolat chaud il veut pas il a déjà mangé น้องปั้นทานอาหารแล้วนะคะถ้าหน้าหนาวอย่างนี้นะคะถ้าขึ้นมาที่เล่นสกีหรือว่าเล่นม้าลากเลื่อนนะคะส่วนมากเราจะนิยมเนี่ยค่ะ ไวน์ร้อนนะคะจะมีไวน์ขาวแล้วก็ไวน์แดงนะคะอบอุ่นแล้วก็ ทำให้เลือดฉุนเฉียวดีค่ะ
สายฟอบ่
<laughs>
ลูกก็ผัวอย่างไอ พนักงานเขียนเทียมหัวขวน
ลูกกับผัวทำเป็นบ่หูจักบ่หูจักกันเด้อ
จักกันแล้ว ส่วนหนึ่งวันฉันและเธอ
เอาเผายกเผายกสิผ้าลงแล้ว
เบิ่งที่ล่ะ เขาเอาแก้วของเขามาเทใส่แก้วของผู้ขา
ยังเต็มคือเก่าอยู่
ผู้ใดขางกัน ต้องการความช่วยเหลือเอิญเด้อ
อยากหัวนะสู แซ่บบ่
The first time for my life
อ่า อ่า
ครั้งแรกในชีวิต
ไวน์ร้อนใช่ไหมคะ
ไวน์ร้อนเคยกินแต่
อ่ารสชาติเป็นยังไงคะ
รสชาติเหมือนน้ำบักแอปเปิลเน่า
อ๋อ
เป็นโอโลสมๆบัดหนึ่งแล้วก็
แต่
ร้อนๆ
Cows pee
บัดหนึ่ง ฮะ
Cows pee
How พี่วียา genau ยา
เออ
a little bit ลูกัสครับ
แต่ว่ากินแล้วเมานะคะดื่มแล้วเมานะคะ
ไม่ได้เมาแต่ไม่เหมือนเดิม
อ๋อ
เอาแนวฟังแนวนะ
บักตู่ที่แบงหัวเราะเจ้าย่วงแล้ว
น้องบ้านเข้าในป่าเป็นทางขยะเนี่ย
เอาไปยังทางขยะ
ไปนอนค่ะ
แต่เขาไหนเปิดเพลงเห็น
แยกขยะนะคะ
แยกขยะ
อ๋อดีมากค่ะ
นี่ไงไม่ได้
เอาไหม
อ่า
อันนี้มันรวมกัน
เขาแยกขยะอย่างนี้ฮะ
ตามมาอีกแล้ว
ไป อ่ะ <laughs> ไปเผากิน15ลง
Arizona the sky
เออเอาลองอ่ะ
burning in your eye Lady Gaga ชาโล
ไม่เมาไม่เมาแต่ไม่เหมือนเดิมใช่ไหม
ไม่รู้เป็นอะไรเนาะน้ำอันนี้
เอาลองสิเป็น
เออกินแล้วอารมณ์ดีเนาะใช่ไหม
น้ำพิเศษ
So when I'm those short the best I can find the world
เออ โอ้ นักร้องห้างถังขยะ
คนเนี่ยเขาตบมือให้สวดสวด คือว่าเขาโฮ เดี๋ยวเปล่ากินกัน
เขาบอกเผานี้เผานี้ อะไรนะอะไรนะมีอีกหนึ่งเพลงอ่ะจัดมาอ่ะ
มีอีกหนึ่งเพลง แอลลันปัด
แต่ว่าอย่าร้องยาวนะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวลง YouTube ไม่ได้นะ
ลงลิขสิทธิ์
อ่า
เอาเขาว่ายังก็ยังเอายัง
เอาบอกเอาเลยเต็มที่เต็มที่เขาบอกเต็มที่เลยตามสบายตามสบาย
เต็มที่ ฮะยังก็
เอา พี่ดอกไม้
จ้า
คือได้หิวปีก
บอกคือเก่าเดี๋ยวไป
นะมันจะมีเพลงหนึ่ง
อ่าอ่า
เดินเซ
อ่าอ่า
เดินเซ
อ่า
เดินเซสิครับเดินเซ
เออเออเออ
ก้มต่ำ
เออ
ก้มต่ำก้มต่ำสิครับก้มต่ำ
เดี๋ยวถามคำหนึ่งถามคำหนึ่งอายฝรั่งบ่
บ่
บ่
สวัสดีฝรั่งเขาสิตีมั้งเขาสิตีมั้ง
ไป
On est un groupe, on est tous ensemble, hein.
แมน
On est montés ensemble déjà.
ไปค่ะขึ้นกระเช้าลงข้างล่างกันค่ะ ไปขึ้นเลยลูก ไปเลยค่ะ เดี๋ยวสิบท่านเขาขึ้นขึ้นขึ้น อ่า
เมา
ไม่ใช่รักเรา
Non, <laughs>
อ่าอ่า
เธอรักเขา
<laughs> มาปะ
จูเลียนเสียงดีเด้
ความจริงก็รู้อยู่
อ่า
มัน
ผัว
เบื่อ
ผัวรำคาญ
เบื่อ
Who it's reason for she have alcohol, hein?
I told you already, if you I'm drink alcohol have problem sure. I cannot stop
La route, elle est là.
อ่า
drinking if I'm drunk.
แมนเข้าไปต่ออีก
But I like when Julie get drunk a little bit.
อัน
Demain, on va se promener dans la
ครับ
นางไก่ป่าจุลีเป็นยัง
vallée derrière, là-bas.
ไง
ว่าจุลีเมามากๆ
On va monter, puis on va passer derrière eux comme ça.
<laughs>
บ่ได้เมาแต่ว่ามันบ่เหมือนเดิ
Bin,
ม
ça s'appelle
เออ
Bin, comme les haricots. Bin.
บิน
Ouais.